สวัสดีครับ จากที่ผมเคยอธิบายเกี่ยวกับระบบเฟืองโซ่เอาไว้นะครับ ว่าเหตุใดถึงใช้โซ่เบอร์ สี่สองศูนย์ นะครับ เพราะว่าตัวเฟืองที่มากับมอเตอร์นะครับ มันจะเป็น สี่หนึ่งศูนย์ แล้วมันใส่ สี่สองแปด ไม่ได้นะครับ แต่ใส่เบอร์ สี่สองศูนย์ ได้ เพราะฉะนั้นตัวโซ่กับเฟืองตัวสเตอร์เนี่ยก็เลยต้องเป็น สี่สองศูนย์ ไปโดยปริยายนะครับ เพื่อที่จะใส่กับตัวเฟืองของมอเตอร์ตัวนี้ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็ไปหาดูในในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เจอตัวนี้นะครับ เป็นเฟืองมอเตอร์นะครับ อ่า เป็น สี่สองศูนย์ พอดีนะครับ ก็เอามาเปลี่ยนนะครับ อันนี้วัดดูนะครับ ก็จะเป็น สี่สองศูนย์ สอง ก็คือนี่นะครับ สองขุนนะครับ สี่สองศูนย์ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนกันสภาพหนึ่งปีนะครับ บางเฉียบเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นตัว สี่สองศูนย์ กันนะครับเปลี่ยนสองข้างนะครับ